ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม Ttiankung Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หายหน้าหายตากันไปอย่างยาวนานสำหรับคลิปยาวนะฮะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ได้อัดเลย แต่ว่าผมคิดว่าจะกลับมาอัดคลิปยาวเรื่อยๆแล้วล่ะ แล้ววันนี้ผมก็อยู่ในเกม Grow a Garden ใน Roblox นะฮะ แบบที่ดังที่สุดใน Roblox ตอนนี้นะฮะ เย้ วันนี้ผมจะมารีวิวผลใหม่ที่มีชื่อว่า Spiked Mango นะฮะ เดี๋ยวผลอยู่ไหนผลอยู่ในร้านค้าของเจ้าทานุกิตัวนี้นี่เซนช็อป นี่เจ้าผลนี้เองนะฮะ Spiked Mango เดี๋ยวผมโชว์หน้าตาผลก่อน ผมจำได้ว่าซื้อมาแล้ว นี่ไง ผมซื้อมาตั้ง2ต้นเนี่ย ผลก็เป็นแบบมีหนามงอกออกมานะฮะ ตามชื่อเลยผลหนาม เดี๋ยวผมจะมารีวิวราคาเรื่องราคาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวลองปลูกไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ โอเค ปลูกไว้ตรงนี้แล้วก็ รดน้ำ ทำไมไม่โตล่ะ อีกเพิ่ง 4% เพิ่ง 4% เองเหรอ แป๊บหนึ่งนะสปริงเกอร์ เอาพิมพ์ผิดอีก เอา basic ไปก่อน ใส่ไป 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 Watering can ใส่ไม่หยุด ใส่ไม่หย่อน มันต้องโต มัน 7% จริงไหมเนี่ย โอ้นี่ไง ฐานมัน เอ๊ะทำไมรู้สึกว่ามันต้นเล็กจัง มันบอกว่าเป็นมะม่วงนะทุกคน mango แต่ว่าต้นมันดูเล็กมากเลย 13% ละ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่นะฮะ เป็นอีเวนต์เซนอีเวนต์นะฮะ เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับนักบวชประเทศจีน เอ้ยไม่ใช่ จีนบ้าอะไรล่ะ ญี่ปุ่นนะฮะ <laughs> นี่คือเจ้าคิซึเนะ9หางแล้วนั่นเองแป๊บหนึ่งนับก่อนไม่กี่หาง นี่8หาง นับดีๆก่อน โอเค นี่8หาง ผมนับได้แค่8หางนะ ส่วนเทคนิคนั้นก็คือ ทุกคนเห็นเจ้าตัวนี้ไหม เจ้านักบวช เจ้าเซนชาเนลเล่อร์ใช่ คือเราต้องเอาผลที่ติดสถานะใหม่แทนคุยมาให้เจ้าตัวนี้เพื่อทำให้ต้นไม้ต้นด้านหลังเจ้านี่มันเป็นถึง stage 7นะฮะ ซึ่งก็ใช้เยอะแหละ แต่ว่า ถ้าเราทำแล้วเราจะได้ของรางวัลนะ แล้วก็จะปลดล็อกขั้นของร้านค้าจนตัวนี้จะมาถึงเจ้าเพชรชาด แทงคุย แล้วก็สามารถซื้อเจ้า Spiked Mango ได้นะ ส่วนในไข่นะก็มีชิบะอินุ นิฮอนซารุทานุกิ แทนโชระซุรุแทนโซซุรุกับปะ แล้วก็คิซึเนะนะฮะ 0.08%แหมหายากที่สุดในเกมเลยนะ ส่วนผลไม้ก็จะหายากที่สุดคือ Maple Apple จะเป็นระดับ DY แต่นี้ Spiked Mango เหมือนจะเป็นแค่ mythical แต่เราจะมาดูเรื่องราคามันนะฮะ แบบ ลดน้ำ ทุกคนตอนนี้มัน 40%แล้วนะ 43%แล้ว โตช้ามาก เฮ้ย นี่ไง เริ่มมีใบแล้ว ระหว่างรอเรามาเปิดกล่องอันนี้ดีกว่า เป็นเซนโนม เป็นเซนโนมคีเอตนะฮะ หรือเซนโนมขีดนั่นแหละ เปิดอันนี้ไปก่อน หายากที่สุดจะเป็นซามูไรนะฮะ จึ๊บ โอ้เราได้นินจามา แล้วนี้ก็หายากที่สุดเหมือนจะเป็น น้ำพุเป็นน้ำตกนะฮะ เปิดดู อือหือ เกลือสุดเลย ไม่น่ามาเปิดเลย <laughs> เดี๋ยวนะผมมีอีกไหม เขตอะไรที่ผมดองไว้ เดี๋ยวผมจะวางให้หมดเลย เส้นเขตนี่ไง มันเขต มา ได้เท่าไหร่แล้ว 44% ยังไม่ขยับเลยหรือไงเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นใหม่เหมือนกันนะ ซอฟต์ซันเซน ราคาก็ถือว่าใช้ได้นี่ เดี๋ยวผมจะไปถามราคาให้ ซอฟต์ซันเซนติดแทนคุยนะฮะ ผมแนะนำให้เป็น Sugar Apple นะ มันออกผลเยอะแล้วก็เป็นระดับ prismatic ได้ตั้ง7แต้มเนี่ย ปั๊มรัวๆเลยถ้าอีเวนต์มาเนี่ย เดี๋ยวผมถามราคาให้ ซอฟต์ซันเซน ซอฟต์ซันชาย 800,000 ว้าว ใช้ได้นะทุกคน ผมไม่ได้วางสปริงเกอร์ให้มันเลยนะ 800,000 ติดแค่แทนคุย 800,000 ถือว่าใช้ได้ มาต่อเยี่ยต้นไม้ตอนนี้ จะเสียกี่ร้อยอันเนี่ย 74% แล้วนะทุกคน สปริงเกอร์หายละ วาง godly เลยแล้วกัน มีแค่20 อันด้วย วางไป วางให้หมดเลย advance ให้มันโตไวๆ นี่เนี่ย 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 80% แล้ว โอ้โห ต้น นี่มะม่วง <laughs> อะไรเนี่ย โตโคตรช้า ต้นก็โคตรน้อย นึกว่าผมคิดว่าต้นมันจะเท่าแบบเนี่ย fossil rice เนี่ยหรือเท่าแบบ mango ปกติ สรุปต้นอย่างเล็กแถมโตอย่างช้า เรามารอดูราคากันนะฮะ ว่ามันจะแพงหรือจะถูก ถ้าถูกมันจะตัดทิ้ง 90% 90% แล้วนะคะทุกคน ตามแล้ว โอ้โห 300 watering can ฮะ พอก่อน 97 อีกนิดนึง หยดหนึ่ง ยังอีก อีกหยด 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 8 98 โอเค 100แล้วทุกคน ทีนี้ก็มารอดูว่าผลมันจะออกไวหรือจะออกช้า นี่นะคือต้นตอนโตเต็มวัย ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย โอ้ย ไดโนเสาร์นี่ก็บางบาง ต้น mini size mini นะฮะ ไซส์โคตรมินิเลย โอ้ ปีนได้ เป็นต้นมะม่วง ที่ตอนเมล็ดมันเป็นหนามนะฮะ แต่ว่าต้นมันไม่มีหนามเลย แถมต้นยังเล็กอีกต่างหาก หรือว่าผมดวงไม่ดีก็ไม่รู้ โตเต็มที่แล้วนะ ตอนไหนผลจะออกเอ่ย ต้น เทียบกับตัวคน <laughs> เห็นกับต้น ต้นเล็กกว่า sugar apple อีกอะ ไม่รู้มันเป็นมะม่วงยังไงอะมันจะออกผลมันเป็นยังไง ไม่ผลไม่ใช่ว่าผลจมดินนะ อุ้ย อีเวนต์มา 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 เจ้าทานุกิจะ restock ใช่ปะ นี่ไง restock แล้ว Soft Sunshine ขาย เซน seed pack Hot Spring นี่ก็เป็นของตกแต่งที่ทำให้ที่เกี่ยวข้องกับความสามารถของนิฮอนซารุนะฮะ มันจะมานอนในนี้ทำให้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงเราดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าที่เหลือ ผมยังไม่เคยเห็นไอ้เพชรเดชาดนี้มาขายเลยนะ ต้น sugar apple ติดสถานะครั้งหนึ่ง ชุดหนึ่งเนี่ยมันจะได้กี่แต้ม โอเค เทนครี อีเวนต์จะมาทุกๆ1ชั่วโมง แล้วก็จะหมดทุกๆ10นาทีนะฮะ เดี๋ยวผมมีแพ็คเอามาเปิดดูดิ จึบ โอ้ไฮโนโมไฮโนไมถือว่าดี เซเลนิตี้ อีกรอบ ผมยังไม่เคยได้เมเปิลแอปเปิลเลยนะ อุ้ยเซนล็อกมา ผมเคยเจอเมเปิลแอปเปิลผ่านหน้าไปอยู่ แต่มันออกโมโนโมมาแทน เจ็บ จึบอุ้ย ทาโร่ฟลาเวอร์ อีกรอบหนึ่ง Uncommon มาเลย แต้มที่ใช้แลกเจ้าต้นนี้คือ 75 แต้มเลยนะทุกคน มันเยอะมากๆ เป็นออร่า ยังไง ดวงจิตวิญญาณสัมภเวสีไม่ใช่ ดวงจิตวิญญาณแห่งพูด แห่งความศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ามาอยู่ใน sugar apple ผมแล้ว เชิบเก็บมา อุ้ย วัด ติด sugar apple แต่ว่า ติดที่แมงมัน ไม่ติดที่เป็นผล เอ๊ะแล้วอันนี้ไม่โตเลยเหรอ โตช้ามาก ไม่เอานะโตมานิดนึงก็ยังดีอะ อุ้ยนี่ไง โตมาแล้วนิดนึง นี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ยอุ้ยเริ่มโตแล้ว ผมใช้แว่นขยายดูเลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ดูไป 96,000วัดกระปะ โอเคนะ เมื่อกี้ผมได้กระปะมา ตัว 3.5% เดี๋ยวผมวางเลย เอาตัวไหนออกดี เอาอิกัวโนดอนออก เจ็บ วางกระปะไป ความสามารถของกระปะนี่ผมยังไม่รู้นะ เป็นกระปะเป็น mythical ทุกๆ 7.59 วิ จะพ่นน้ำใส่ผล รอบๆ 25 stud ทำให้ติด wet mutation หรือถ้ามันติด wet อยู่แล้วมันจะมีโอกาส 10% ก็จะเปลี่ยน wet ให้กลายเป็น bloodlet ดีไหมนะ โอ้ wet ผมว่า wet มันคูณน้อยอะ bloodlet กับ wet ก็ไม่ต่างกันนะ นี่เนี่ย Spiked Mango ผมโตเต็มที่แล้ว นี่ Spiked Mango ผลสุก ราคามันใช้แต้มแพงนะ ถือว่าแพงเลย 75 แต้มอะ ราคาก็น่าจะ 96,000 ที่ใช้แว่นขยายเห็นนะ 96,998 96,998 ถูกมาก ถูกโคตรๆเลยอ่ะ ต้นก็ชุดผลก็โตช้า ต้นก็โตช้า ไม่มีอะไร perfect เลยอ่ะ ผิดหวังนะเนี่ย ส่วนกับป่าก็ แล้วแต่คนจะคิดนะ แต่ผมว่าไม่ดีอ่ะ 3.5% น่าจะดีกว่านี้นะ มันรองจากจิ้งจอกเลยแต่ว่าความสามารถมันธรรมดามาก บัตรลิต มันคูณ ถ้าผมจะไม่ผิดมันคูณแค่4นะ ส่วนเวทก็คูณ3ใช่ปะ เดี๋ยวเรามาดู sugar apple กัน อีเวนต์หมดละ เดี๋ยวผมลองเอาไปใส่ดู ปึ๊บ เจ้าแรกเอ้ยไม่ใช่ เจ้าทานุกิ นะ ใส่ไปเลย ได้84แต้มนะทุกคน 84แต้ม เยอะมาก ดีเลย โอ้โห แต่ว่า Spiked Mango ถ้าจะเอามาเก็บไว้ในสวนก็เอามาเก็บไว้ในตัวดีกว่านะทุกคน เป็นผลหายาก ไม่เป็นผล limited อะ แต่ว่าราคาถูกมากโตก็ช้าเนี่ย ผมเสียไอ้ watering can ไป 300 อัน โคตรแย่ ผิดหวังโคตรๆไอ้สปริงเกอร์ยังไม่นับสปริงเกอร์นะที่ใช้ไป งั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ จบด้วยความผิดหวังกับเจ้า Spiked Mango ผมคิดว่ามันจะแพงกว่านี้อ่ะ ผมคิดว่าแบบอย่างน้อยผลละแสนกว่าก็ยังดี แต่นี่ราคา <laughs> ไม่ถึงแสนคือ7 กิโลนะฮะ ราคา 96,000 งั้นขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมครับ